อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมนำทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ครับ
ยังงงเลยสามพันนะก็โอนไปใช้หนี้อะตายเลยเนี่ย
อ่ะ วันนี้ก็ทีมงานเดิมของเราครับ ก็นำมาด้วยเสียตินแล้วก็พี่ชายบ้านนาครับ พาพี่วงมาดูเครื่องอาขนาดกำลัง 200ซีซีครับ
มันร้อยไหมร้อยสองร้อย
200แกบอก 200
ใช่ไหม
ก็อ่าแกจะเอาเครื่องเพื่อที่จะไปใส่สามล้อพ่วงแก นี่ครับเออ
ก็สตาร์ทออกเหลือแต่คันนี้คันนี้มันจะครบอยู่
อืม เครื่องนี่มันใช้ได้ใช่ไหมพี่
ก็ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งครับ
อืม
ไม่ถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่ามันเป็น
ไม่ไม่แต่พูดถึงพูดถึง
เขามา
อ่า คุณภาพมันอะหลัง
คุณภาพก็ถือว่าเกรดก็พอใช้อยู่ครับเพราะบ้านเรา
โอ้ดูไฟมีหลอดไฟโปรเจคเตอร์ด้วยเนี่ย ไฟหน้าเนี่ย
มีคันนู้นก็สมบูรณ์คันนี้ก็สมบูรณ์ มีอยู่สองคันที่สมบูรณ์
จะเอาจะเอาของ
ไหนเอาดูเอาเลือกเอา
เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของเขาก่อนว่าคุยกับเจ้าของเขาอีกทีหนึ่ง
จะเอาของยี่ห้ออะไรไทเกอร์นะบอกหรือว่าคาวา โอ้
เออ ของเต็มรถเลยนะพาแกมาซื้อเครื่องไปวางใหม่หน่อย
อืม
ตัวไหนลุง ไหนตัวไหน ตัวนี้เลยนี่ เครื่องตัวไหนดี
นั่นไงไทเกอร์เนี่ยแหละเครื่องตัวนั้นเลยเนี่ย
ไม่รู้เขาจะเขาจะไว้ยกคันหรือเปล่าคันนี้
เอาแล้วแล้วเครื่องที่แกะอะ
ต้องต้องถามเท่าแกดูครับ
ต้องถามเจ้าแกะ
ต้องโทรถามเท่า
โอ้โหนี่ตอนนี้กำลังกำลังแยกอยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้เราแยกอะไรช่างกิโลหรือว่า
แยกเป็นแยกกิโลครับ
กิโล โอ้โห โอ้เราอุตส่าห์ซื้อมาเป็นคัน <laughs> อันนี้ก็ช่างกิโลก็ปีเนียมก็แยกปีเนียมใช่ไหมมันมันได้ราคากว่าเนาะแต่มัน
ได้นะของลง
เออ แต่ว่าตอนนี้เหล็กราคาเหล็กมันลงเนาะอืม โอ้ นี่ครับ นี่ บางคนจอดไว้ที่บ้านเฉยๆบ่เห็นคุณค่าของมันอ่ะเออเป็นจังไดล่ะบานหมู่เจ้าพอตะขายมาแล้วอืมไผล่ะเฒ่าแก่เพิ่นอยู่ไสล่ะเฒ่าแก่เพิ่น
แก้ไว้ตลาดครับ
โอ้เฒ่าแก่ไปตลาดเพิ่นมา โอ้ย
นี่ครับ FC แกอยากได้เครื่องรุ่นนี้ครับ
เฮาก็เป็นเฒ่าแก่เองก็บ่ได้ดิ
เป็นเครื่องของไทเกอร์นะ แกอยากได้เครื่องรุ่นนี้ แกบอกว่ามันแรง
200แม่นบ่เครื่อง200
แม่นสองร้อยครับ
โอ้คันนี้มันมาแบบสมบูรณ์เนาะ
สงสัยจะไม่แกะใครจะขาย
โพลิสโพลิสฮะ
โปลิปโปลิป
อืม
แกตาซุ่มไอ้ที่บ่ครบ
อ๋อ เอาไอแต่ตัวนั้นแกะ
ที่มีรอย
โอ้อันอันอันคือพวกนี้อุปกรณ์มันครบเลยบ่ทันได้ขาย
มันขายเป็นคันเลย
อืม
เครื่องนั้นละมันร้อยห้าสิบหรือสองร้อยไม่รู้นี่นี่ลองดูคัน
โอ้ โหแต่ถ้าถ้าเครื่องตัวนี้บ่แทบจะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยตัวนี้
เออเครื่องนั้นมันอาจจะติดเลย แต่เขาจะขายราคา
เออล้างคาบูแล้วก็ติดเลยแล้วนี่ แมนทายน้ำมันเครื่องเนาะทายของเหลวออก
อันนี้เขาขายคันเท่าไหร่พี่
อืม โอ้มีสายเข้าโทรมาหาผมครับ ใครไม่รู้ อันนี้พี่พี่วงแกก็จะที่แกมาดูแกมาดูเครื่องนี้ โอ้แต่นี่ก็โอ้เยอะนะพี่เนี่ย
ครับครับเดี๋ยวเขากำลังกลับมาครับ
ครับผม
เขาไปแค่ประคมใหญ่นี่เขามาถึงนี่แล้วครับรอเขาแป๊บนึง
อืม
ครับผม
อันนี้มันน่าจะเป็นสองร้อยอันนั้นน่าจะเป็นร้อยห้าสิบ
อันนั้นน่ะสองร้อยครับ เครื่องสองร้อยตัวนั้นน่ะ
อันนี้เครื่องสองร้อยอัน
ตอนนี้ก็กำลังเลือกหากันอยู่ครับ เลือกหาเครื่องอยู่ ไม่รู้ใครโทรหาผมเนี่ย
มันไม่มีเลยครับสี่จังหวะ
คงจะเหลืออยู่เท่าเท่าที่เห็นนะนะ
แต่ถ้าผมแนะนำนะถ้าซาเล้งอย่างแกมันต้องรุ่นนี้
อ๋อต้องเครื่องตัวนี้ใช่ไหมมันใหญ่นะ
โอ้นี่ อันนี้ โอ้แล้วนี่
มันต้องรุ่นนี้อะ
มันต้องรุ่นนี้นะ
แล้วนี่ถ้าเขายกคันมันจะไป
ก็
ซื้อยังไงล่ะเนี่ย
ก็ไม่รู้ ต้องต้องรอเขามาก่อน
ไม่เครื่องนี้อะแล้วพี่จะไปวางกับตัวรถพี่ยังไงอะ
อ๋อวางได้ครับเพราะ
วางได้
เออวางได้ใช่ไหม
เพราะมันครับ เพราะว่า
โอ้พี่
ตัวช่วงผมมันจะกว้าง
แกไม่ธรรมดานะ
มา
เออ
ไม่นึกว่ามัน
เป็นช่างนะ
มันต้องแปลงแปลงนิดหน่อยแล้
มันเครื่องมันลูกสูบมันตั้งมันจะติดไหมอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ติดครับ
วจะจะตั้ง
อ๋อ
เพราะว่าช่วงจังหวะมันปกติ
เกอ่านเกอ่านกินหมดแล้วเนี่ย
อืม
ใครต้องการอะไรมอไซค์
แกวางระบบแล้วใช่ไหม
ถ้าได้รุ่นนี้ไป
เขาจะเก็บไว้ให้เลยหาได้เลยครับที่ร้าน
อย่างแกนะพอดีแรง
ถ้าร้อยห้าสิบเล็กไป
เออมาได้เลย
ร้อยห้าสิบมัน
มันมันไม่มั่นคงเท่าไหร่หรอก
ถ้าสองร้อยนี่โอ
ถ้าได้สองร้อยนี่
อืม
เคเลย
นี่
แกอยากได้สองร้อยครับ
FC มาดูนะครับที่ครับผม
แกอยากได้เครื่องสองร้อยแต่ว่าสองร้อยดันมีตัวเดียว
เต็มเลยครับผม
ที่นี่มีที่เดียวแต่
แต่แต่ร้านนู้นก็ยังมีอยู่
แต่เขาเขา
ใช่ไหม
ครับ
จองหมดแล้วนะ
เป็นสองร้อยใช่ไหม
สองร้อยน่าจะเป็นสองร้อยมันร้านนู้นจะมีหลายคันอยู่
เหลือคันนี้มันขี่ได้
อ๋อ
แต่ไม่ได้มีร้านเดียวแต่มีมีอีกร้านหนึ่ง
ร้านก็เข้ามาประมาณกี่กิโล
ครับ
ก็ลองคุยดูทางนี้ก่อนเนาะ
จากสี่แยกจากสี่แยกภาชี
อ๋อ แกบอกว่าลองถามที่นี่ดูก่อน เพราะว่าถัดไปก็มีมีอยู่
แต่แต่ที่มาถามตอนนั้นว่า
ถัดไปก็มีแต่เขาไม่เขาไม่แกะนะ
วันนี้ผม
อ๋อเขาไม่แกะ
อ๋อเขาไม่เกะพี่วงนะครับ
เขาเขาจะยกเป็นคันเลย
อ๋อ
ครับพวกอารมณ์อะไรเขาไม่แกะอันนี้พวกผม
อันนี้ก็ต้องรอคุยกับเจ๊เขาดูก่อนเนาะ
ครับครับครับ เดี๋ยวแกก็เข้ามาแล้วครับแป๊บหนึ่ง
อืม นี่ครับ
นี่ใช่ตัวเดียวกันกับไอ้วัยรุ่นกัมพูชาไหม
ใช่ นี่แหละเนี่ย
ไม่ใช่
ร้อยห้าสิบของวัยรุ่นกัมพูชา เออร้อยห้าสิบเออ ตัวเดียวกันเนี่ยตัวนั้นสองร้อยแต่มันไม่มีเครื่องนั่น นั่นน่ะคันที่มีบังลมนั่น
นั่นแหละออกที่เมื่อวานนั่นแหละเก็บพักอยู่ตรงนี้เอง
เป็น
พี่ก็ไว้อยู่มั้งพี่
รถตำรวจยุคเก่า
แต่แต่ว่าพวกระบบก้านอะไรมันจะไม่นั่นหรอก ถ้าตัวนั้นมันจะดีน่าจะดีกว่าเดี๋ยวลองลองดูคุยกับแกก่อน ดูราคาก่อน
อืม คือก็คือใจจริงแล้วแกอยากได้สองร้อยครับเครื่องสองร้อยไปเลย
ครับ ก็มันถ้าระยะยาวหน่อยถ้าใช้สองร้อยมันจะ
เอ้าพี่ ก็เรายกเครื่องสองจังหวะไปใส่อะไรไม่ได้อะ
สองจังหวะไม่ไม่ไหวหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
มันเร็วกว่าจริง แต่ว่าจังหวะช่วงขึ้นเนินนี้มันจะมันมัน
อ๋อ
มันร้อนเร็วเด้เครื่องมันจะร้อนเร็วกว่ากัน
มันจะ มันมันจะไม่เท่าสี่จังหวะนะ
เหรอ
ครับ การใช้งานเวลาถ้าทางเรียบสองจังหวะจะได้ครับจะดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าทางเนินนี้ยังไงก็สู้สี่จังหวะไม่ได้
โอ้แก รายละเอียดแกเป๊ะเลยอะ <laughs> เสียติน
ได้
เสียตินต้องแกอธิบายให้ฟังเลยนะ เพราะอย่างว่าเนาะแกแบบใช้ทุกวันไง
ก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ก็ใช้จากสองจังหวะกับสี่จังหวะก็มันก็จะแตกต่างตรงที่ว่าคือพื้นใช่ไหม
อื ม ครับ
อย่างถ้าพื้นเรียบมันสองจังหวะมันยังมันก็สูสีอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าขึ้นเนินอย่างขึ้นเนินนี่ยังไงก็สู้สี่สี่จังหวะไม่ได้
อ๋อ
ครับ
เอารถมาขายบ่ฮะ โอ้ยบีบแต่เรียกปิดปิดเอารถมาขาย นี่แล้ว โอ้อืมระวังติดลมเด้อนั่นน่ะ ขอสามชาหน่อยเร็ว ขอสามชาหน่อยได้ไหมสามชา เอานี่ไงคันหนึ่ง ขอสามชาหน่อย สามชาเป็นไหมเนี่ย อืม นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารอเท่าแก่เข้ามาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่วงแกด้วยครับผม